สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาสังคมนะครับ ส่วนชั่วโมงที่แล้วครูได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะครับ วันนี้ตามที่ครูบอกไว้ว่าครูจะมาพูดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชุมชนกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนนั้นอยู่ในหน้า 52 นะครับนักเรียน 52 และ 53 นะครับ วันนี้ครูจะพูดแค่ 2 หน้านะครับ เมื่อพูดเสร็จปั๊บครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแค่ 5 ข้อนะครับ แบบฝึกหัดให้ทำแค่ 5 ข้อนะครับ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำถามนะครับ นักเรียนเขียนแค่คำตอบนะครับ เขียนแค่คำตอบส่งครูมาเท่านั้นเองนะครับ นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดให้เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาส่งงานมานักเรียนยังไม่ทำนักเรียนก็แอบไปก๊อปภาพของเพื่อน ไปก๊อปแบบฝึกหัดของเพื่อนส่งครูมานะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ ครูรู้นะครับครูจับได้แล้วนะครับ มาฟังกันเลยครับ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับ นักเรียนหน้า 52 การเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับ การตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับ ชุมชนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของครอบครัว และครอบครัวสมาชิกในชุมชนประกอบไปด้วยนะครับ สมาชิกแต่ละครอบครัวนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการในชุมชนนะครับ สมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ หากผู้นำชุมชนและสมาชิกในชุมชน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ชุมชนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ถ้าสมาชิกต่างๆ มีความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมเราก็จะไปในทางที่ดีขึ้นครับนะครับ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนที่มีผลการตัดสินใจ ของบุคคลในชุมชนนะครับ มาดูนักเรียนมาดูแผนผังแผนภาพนะครับ ผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชุมชนนะครับ เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนนะครับ 2. มีการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ 3. ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นนะครับ 4. ชุมชนเกิดการพัฒนา มีความเจริญก้าวหน้านะครับ นี่คือผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชุมชนนะครับนักเรียน ต่อไปหน้า 53 การเปลี่ยนแปลงในชุมชน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกนะครับในชุมชน การเลือกตั้งตัวแทนเข้ามาพัฒนาชุมชนนะครับ ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นสมาชิกทุกคนจึงควรเลือกตัวแทนที่มีความรู้นะครับ ความสามารถมีความเสียสละนะครับ และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เข้ามาทำหน้าที่แทนสมาชิกในชุมชนของเรานะครับ เรื่องที่ครูพูดมานะครับนักเรียนในหัวข้อที่ 2 นี้ก็คือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนก็จะมีอยู่ 4 ข้อที่ครูพูดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดความรักความสามัคคีในชุมชนนะครับ มีการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือความเป็นอยู่ในชุมชนดีขึ้นนะครับ และชุมชนเกิดการพัฒนามีความเจริญก้าวหน้านะครับ วันนี้ตามที่เราตกลงกันนะครับ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำอยู่ 5 ข้อนะครับ ย้ำนะครับ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำอยู่ 5 ข้อ แบบฝึกหัดนั้นอยู่ในหน้าที่ 54 นะครับ หน้า 54 5 ข้อ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำถามนะครับ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำถาม เขียนแค่คำตอบ มาส่งครูนะครับ นักเรียนหาข้อมูลได้ตั้งแต่หน้า 49 นะครับ 49 50 51 52 53 นะครับ เป็นคำถาม 5 ข้อ เป็นคำถามง่ายๆนะครับ นักเรียนก็เขียนวันที่ แล้วก็ข้อ 1 ตอบ ข้อ 2 ตอบ ข้อ 3 ตอบนะครับ สุดท้ายนี้ย้ำนะครับ นักเรียนต้องทำงานของนักเรียนเองนะครับ ไม่ใช่ว่านักเรียนยังไม่ทำแล้วแอบไปก๊อปภาพ แอบไปเอาภาพของเพื่อน เวลาเพื่อนส่งในกลุ่มส่งงาน แอบไปก๊อปเอามา แล้วมาส่งครู ไม่ใช่นะครับ ครูรู้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ